งูตะขาบ หรือว่าแมลงสาบจิ้งจกต่างๆมันจะขึ้นมาตามนี้ใช่ไหมเทไปตามร่องเลย เปิดเข้าเปิดออกเงี้ยมันจะไม่มียุงไม่มีสัตว์มีพิษต่างๆวิ่งเข้าวิ่งออกสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะครับ วันนี้จะมาเจอกับนี่ใครที่จุดยากันยุงเสร็จแล้ว มันไม่หมดไม่หมดแบบนี้ใช่ไหมหรือบางอันก็อาจจะเปียกฝน ถ้านำไปจุดก็คงจะไม่ได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย วางไว้ให้น้องหมาน้องแมว อันนี้จุดลืมไว้เนาะอยู่ในสวน จุด ไล่แล้วก็ทีนี้ฝนตกก็เลยวิ่งหนีนะครับ เปียกหมดเลยเนาะ มันจะนำไปจุดต่อได้ไหมถามว่าจุดได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ลองมาทำวิธีการนี้ดูไหม เพิ่มประสิทธิภาพเขาเรียกว่าอะไร ฟื้นคืนประสิทธิภาพของตัวยากันยุงนะครับเราจะสกัดเอาสารเคมีที่อยู่ในตัวยากันยุงออกมาใช้ประโยชน์แทนจากการจุดเนาะ ได้ผลดีไม่แพ้การจุดเลยนะครับมาดูกัน ผมก็จะมีประจำในสวนของผมอยู่แล้วนะครับ ผมทำการแช่ไว้ตลอดเลยพวกยากันยุงที่มันหักหรือว่ามันเปียกน้ำเนาะ ถ้าเอามาวางต่อมันก็จะติดกันอย่างนี้เลยเนาะจุดมันก็ไม่เหมาะ มันไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเหมือนมันจะจืดจางของสารเคมีไปแล้วนะพอเพื่อนนำมาแช่น้ำแบบนี้ ลงไปอย่างนี้ นะครับเขาจะละลายเอาสารเคมีออกมาเยอะมากเนาะ เราจะนำตัวนี้แหละมาใช้งานเนี่ย ตัวน้ำยาที่อยู่ในตัวยากันยุงเพื่อนดู เข้มข้นขนาดไหน เห็นไหม มาดูวิธีการใช้งานกันวันนี้จะทำให้ดู2ตัวอย่างนะครับกับวิธีการใช้แบบสเปรย์ฟอกกี้ เนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธีการนำไปตั้งวางเนาะวันนี้จะทำให้ดูในห้องน้ำแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านนะครับ ตัวยา เราจะทำการผสมควบคู่กับตัวนี้ สไลด์นะครับเพราะว่าเวลาเราฉีดไปใครไม่มีสไลด์ใช้ผงซักฟอกนะครับ เพราะว่าเวลาเราฉีดไปเราต้องการตัวที่มันจะไปจับกับผนัง เนาะเวลาเราฉีดด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีแรกเป็นวิธีการนำไปตั้งวาง เพื่อนๆสามารถนำยากันยุงที่เราแช่เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะ ย่อยง่ายนิดนึงเพื่อนๆดู นี่ เห็นไหม ถ้านำไปตั้งวางไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ หรืออยากจะเพิ่มกลิ่นให้มัน รุนแรงมากขึ้น ก็ทำแบบนี้นะครับใช้เป็นตัวนี้เลย มะกรูด เนาะ นำเปลือกมะกรูดมาหั่น หรือเอาเป็น ลูกก็เลยก็ได้นะครับผ่าครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่เพียงแค่เปลือกมันก็กลิ่นเหลือเฟือแล้วนะครับหอมมาก เนี่ย เหมาะมากกับการนำไปตั้งวางในห้องน้ำอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เนาะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งจะเป็นวิธีการฉีดพ่นนะครับวิธีการนี้จะดีมากเลยใครที่มีห้องน้ำออกจากทรงเก่าๆนิดนึง จะมีปัญหาเรื่องยุงนะครับให้เพื่อนทำแบบนี้นะ ผมจะผสมตัวยาให้ดู ใช้น้ำยากันยุงของเรานะครับ 1-2 ช้อนโต๊ะ จะทำให้ดูในอัตราส่วนน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ ใส่สไลด์เข้าไปด้วย แบบนี้นะครับ จะให้ดีกว่านั้นก็คือใส่ตัวนี้น้ำส้มสายชู เนาะ มันจะไปทำปฏิกิริยากัน ใส่ไป1ช้อนโต๊ะเราจะผสมกับน้ำอัตราส่วนอยู่ที่ปริมาณครึ่งลิตรนะครับ เราก็นำส่วนผสมของเราแบบนี้นะครับ คนละลายเข้ากันเสร็จแล้วก็มาเทเลย เทปุ๊บแล้วก็ใช้เป็นสเปรย์ฟอกกี้ แบบนี้ ครับใครมีปัญหายุงนะครับ บ้านทรุดโทรมเก่าแล้วห้องน้ำเก่าแล้วอาจจะมีปัญหาเรื่องยุงหรือจะเป็นพวกแมลงต่างๆสัตว์มีพิษต่างๆไต่มาตามรอยแตกรอยแยก หรือว่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งประมาณนี้ นำตัวยาชุดนี้ไปฉีดพ่นหรือไปเทรดราดบริเวณปากท่อก็ได้นะครับมันจะไล่พวกสัตว์มีพิษต่างๆมันจะป้องกันการที่จะเข้ามาในบ้านของเรา เพื่อนๆดูสีสัน รุนแรงมากนะครับ ไปเราไปฉีดพ่นกันบริเวณท่อน้ำทิ้งแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีท่อดักอยู่ฝั่งข้างนอก เราปล่อยเปลือยไว้เลยอาจจะมีสัตว์มีพิษจะเป็น งูตะขาบ หรือว่าแมลงสาบจิ้งจกต่างๆมันจะขึ้นมาตามนี้ใช่ไหมมดประเภทนี้นะครับ ทำการฉีดพ่นไปเลย หรือไม่ใครอยากจะรวดเร็วกว่านั้นก็คือเทไปตามร่องเลย เนี่ยให้มันไหลไปนะครับ กลิ่นมันจะไปคาอยู่ข้างนอกเนาะทีนี้มันก็จะไม่เข้ามานะครับหรือบริเวณใครห้องน้ำที่มันมี รอยแตกรอยแยกใช่ไหมห้องน้ำเก่าแล้วทำการฉีดพ่นไปเลยข้างล่าง เนี่ยจะเป็นการอาบน้ำเสร็จแล้วมาฉีดพ่นทีหลังก็ไม่เป็นไรนะครับกลิ่นมันจะช่วยมันยังมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมมากๆแล้วช่วยไล่พวกมดแมลงไล่พวกยุงได้ดีมากๆนะครับ เนี่ยฉีดไปเลย หรือใครที่มีบ้านที่เก่าแล้วนะครับห้องน้ำที่เก่าแล้วก็นำชุดนี้ที่เราทำ มาตั้งวางไว้เลย แต่ระวังอย่างหนึ่งคือน้องหมาน้องแมวนะครับ อันตราย นำมาตั้งวางไว้อย่างนี้เลย ทิ้งไว้อย่างนี้เลยมันก็จะกระจายส่งกลิ่นไปทั่วนะครับ บริเวณห้องหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเราเปิดเข้าเปิดออกเงี้ยมันจะไม่มียุงไม่มีสัตว์มีพิษต่างๆวิ่งเข้าวิ่งออก เนาะเป็นวิธีการที่ดีมากๆนะครับอ๋อวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับวิธีการป้องกันสัตว์มีพิษวิธีการไล่ยุงแมลงสาบ จะตกคอมเมนต์อยู่เรื่อยเลย ไล่แมลงสาบนะครับ วิธีการง่ายๆทำให้ดู 2 วิธีวันนี้เนาะ ไปลองทำดูนะครับ ได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันในกลุ่มของพวกเรานะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้เพื่อนๆของเรานะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะกับวิธีการ ไล่ยุง วิธีการไล่หนูไล่สัตว์มีพิษต่างๆ วิธีการง่ายๆ ไม่เสียเงินสักบาทเนาะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ